สวัสดีครับผมอาจารย์ออฟครับ วันนี้ก็เป็นเทปแรกที่เรามาทำรายการกันนะครับ ก็วันนี้เราจะมานั่งคุยข่าวทุกเรื่องในกิจกรรมของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับ ที่อัปเดตและไม่อัปเดตที่ผ่านมาแล้วก็กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยเช่นกัน วันนี้ก็เป็นเทปแรกครับก็มีข่าวภายใน 3 อาทิตย์เนี่ยจะมีโครงการอะไรบ้าง กิจกรรมอะไรบ้างที่ทุกคนจะต้องเข้าร่วมกันนะครับโครงการแรกเลยนะครับ ก็เป็นโครงการปัจฉิมนิเทศนักศึกษาครับก็เป็นการปัจฉิมนักศึกษาที่กำลังจะจบนะครับ ลงปัจฉิมไว้นะครับวันอาทิตย์ที่ 17 พฤษภาคม 2558 ครับ ก็จัดสถานที่นะครับณห้อง Convention Center ครับ โรงแรมรามาการ์เด้นนะครับ ก็อย่าลืมแต่งตัวสวยๆนะครับ ชุดราตรีไปกันนะครับ พร้อมเพรียงกัน งานนี้นะครับ นอกจากจะมีกิจกรรมให้เราแต่งสวยกันแล้วนะครับ มีการประกวดขวัญใจบัณฑิตด้วยนะครับ ตัดสินกันที่ดอกไม้นะครับ อย่าลืมเอาตังค์ไปซื้อดอกไม้กันด้วยนะครับ แล้วก็มีศิลปินมากมายเลยทีเดียวนะครับ ที่จะมาให้พวกเราได้สนุกสนานครื้นเครงกันนะครับ ก็อย่าลืมกันนะครับ เจอกันที่ 17 นะครับที่ 2 ครับ เป็นงานสัมมนาผู้นำนักศึกษา อันนี้สำหรับผู้นำนักศึกษาปี 58 ทุกท่านเลย ใครที่เป็นไม่ว่าจะเป็นสโมสร คณะกรรมการคณะนะครับทั้ง 5 คณะชมรมต่างๆนะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจเป็นผู้นำนักศึกษานะครับ ร่วมเข้าค่ายร่วมกันนะครับ วันที่ 18 ถึงวันที่ 20 นะครับจำนวน 3 วัน 2 คืนครับ สิ่งที่ต้องเตรียมไปนะครับก็คือโน้ตบุ๊กครับ เครื่องแต่งกายทั้ง 3 วันนะครับ ให้อยู่ได้ครบ 3 วันนะครับกางเกงในอย่าเอาไปสับเปลี่ยนนะครับ เอาไปหลายตัว อย่างนึงที่ต้องเตรียมไปนะครับอย่าลืมนะครับไปค่ายสัมมนาผู้นำอย่าลืมเตรียมสมองและร่างกายไปให้พร้อมครับ เตรียมตัวที่จะเข้ากิจกรรมต่อไปนะครับ เรื่องที่ 3 ครับการประถมนิเทศนักศึกษาที่ใกล้จะมาถึงนี้แล้วพวกเราพร้อมที่จะต้อนรับกับน้องๆทุกคนนะครับที่เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 รหัส 58 นะครับวันที่ 30 พี่ๆคนใดที่อยากมาต้อนรับน้องๆนะครับ เจอกันตอนเช้านะครับ มารับน้องตั้งแต่ตี 3เลยก็ได้นะครับนะพูดเล่นมาสัก6 โมงก็ได้นะครับก็จะโอเคนะครับก็กิจกรรมปฐมนิเทศนะครับน้องๆก็อย่าลืมมาเข้าร่วมกันนะครับเป็นกิจกรรมที่ดีเราจะได้รู้ ข้อมูลต่างๆของมหาวิทยาลัยนะครับ ได้เจอกับรุ่นพี่ที่จะสามารถบอกกล่าวสิ่งที่เราอยากจะค้นหาได้นะครับ และเรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 4 ในวันนี้ครับเป็นเรื่องสำคัญของคนที่กู้กยศและกรอนะครับสำหรับนักศึกษาคนใดที่กู้กยศและกรอเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ คุณจะต้องเก็บกิจกรรมอาสาอย่างน้อย 18 ชั่วโมงครับ เพื่อในอนาคตคุณจะกู้ได้ปีต่อปีนะครับ เทอมหนึ่งเก็บ 18 ชั่วโมงครับ 1 ปีการศึกษาคุณต้องเก็บให้ได้ 36 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้กลุ่มกยศได้ตั้งขึ้นแล้วนะครับ เป็นกลุ่มของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับ ก็สามารถมา search หาได้นะครับที่เพจของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับ นักศึกษาคนใดทุกปีนะครับ ทุกชั้นปีที่กู้กยศนะครับ สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับ เข้ามาร่วมกลุ่มเพื่อติดตามข่าวสารของกยศและกรอได้นะครับ เราก็จะประกาศ โครงการต่างๆในนั้นให้ท่านได้ทราบกัน วันนี้เห็นผมคนเดียวนะครับ อนาคตนะครับ จะมีพิธีกรร่วมกันนะครับ ก็อาจจะไม่เป็นทางการแบบนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้อยู่คนเดียว เลยรู้สึกว่าจะต้องพูดเป็นทางการนิดนึง แต่อนาคตจะมีพิธีกรมานั่งอยู่ด้านข้างครับ สลับสับเปลี่ยนมาเรื่อยๆจะเป็นนักศึกษาผู้นำนักศึกษาน้องปีหนึ่งหรือคนที่อยากจะสอบถามอะไรนะครับ ที่น้องๆสนใจเนี่ยสามารถจะมาปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆได้ หรือสามารถหาข้อตอบได้ไหมนะครับ ขอขอบคุณสถานที่นะครับ ห้องสำนักกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับ แล้วก็ ขอบคุณมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับ ที่ให้มายืนอยู่ตรงนี้ครับ ขอขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามชม สำหรับวันนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สามารถติดต่อสอบถามรายการได้นะครับ ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจจะไปเป็นพิธีกรร่วมนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ EP 1 ครับ เราจะมี EP ต่อไปอีกแน่นอน คอยติดตาม นะครับ จบยังวะ <laughs> จบสิ มันต้องมีท่าอะไรมันไหมคุยคุยข่าว
<laughs> ก็ดีนะ
นั่งคุย นั่ง นั่ง คุย คุย คุยคุยข่าว